สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ วันนี้จะมาแจ้งนะคะ มาอัปเดตดีกว่าเนาะพี่ๆนะคะยางขอบสิบแปดนะคะ ยางขอบสิบแปดล็อตใหม่สัปดาห์ใหม่มาเพิ่มมาเติมให้ลูกค้าแล้วนะคะ ขอบสิบแปด Bridgestone นะคะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ก็จะเป็นอีกเบอร์นะคะ ที่ทางร้านขายดีเนาะลูกค้าขานะคะ แล้วราคาดีด้วยพี่ๆนะคะสี่เส้นยางใหม่จ่ายในราคาเพียงนะคะ สองหมื่นสองพัน บาทลูกค้าทั้งพร้อมบริการนะคะ ใส่ถ่วงติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยนะ เปลี่ยนชุบลมอะไรให้ใหม่เสร็จสับเลยพี่ๆค่ะนะคะ มาเติมแล้วลูกค้าขามาได้เลยนะ ใครที่นัดไว้วันนี้นะคะ มาได้เลยเมื่อวานร้านหยุดเนาะลูกค้าขานะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อวานไม่หยุดพี่เขาก็มาส่งให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ค่ะนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาแนะนำสินค้าให้พี่ก็เดี๋ยวมาแนะนำร้านก่อนเนาะแนะนำร้านให้พี่ๆได้รู้จักก่อนนะคะเผื่อเข้ามาดูใหม่พี่ยังไม่รู้เลย ร้านน้องอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ปทุมธานีพี่หานะปทุมธานีถนนเส้นเลียบคลองเปรม เออเรามาจากทางนี้มันจะเป็นทางรังสิตเนาะปากทางรังสิตเวิร์คพอยต์ตรงมาเลยแปดกิโลครึ่งถึงร้านน้องน้องทันทีนะคะร้านมันก็จะอยู่หุบอยู่ใน หุบโค้งนิดนึงลูกค้ามีโอกาสเลยได้นะพี่ๆนะมีโอกาสที่เลยได้ ขนาดติดทางมันอยู่ตรงโค้งพอดีเลยพี่ๆค่ะนะคะ ถ้าจากทางนี้ก็จะเป็นทางมาจากทางธรรมศาสตร์เส้นเชียงรากลูกค้าพี่เห็นสะพานสะพานมันสะพานข้ามทางรถไฟนะคะอ่าลูกค้าก็มาห่างจากสะพานนี้นะคะ อยู่ที่สองร้อยเมตรถึงร้านทันทีเลยลูกค้านะคะสองร้อยเมตรค่ะ หรือนะคะพี่ๆมาไม่ถูกหาร้านไม่เจอนะคะโทรมาเลยตามเบอร์นี้เลยนะคะสอง สองอะไรก่อน สองอะไรก่อนนั่นมันศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ สาม สอง นะคะ อ่ะ นี่เลยพี่อ่ะนี่เลยศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ สาม สองนะคะร้านหยุดทุกวันพุธนะพี่จ๋า นะเดินออกนอกบริเวณร้านสัญญาณไม่ดีเลยนะคะภาพชัดเสียงชัดเนาะพี่เนาะนะคะวันนี้ก็จะมีมาเข้าหลายเบอร์อยู่นะลูกค้าขานะคะอ่า เข้าหลายเบอร์อยู่วันนี้คือ สิบแปดมาก่อนนะ สิบแปดมาก่อนเลย รถใหม่สัปดาห์ที่เท่าไหร่เนาะ อันนี้มันยางใหม่หรือยางป้ายแดงครับยางใหม่ลูกค้าขานะเป็นยางใหม่นะถ้าเกิดเรามีสติกเกอร์ติดคือยางใหม่ลูกค้า สติกเกอร์ติดก็คือยางใหม่ครับพี่พี่ ใหม่เนาะลูกค้า เอ้าน้องก็พูดแปลกๆเนาะมันก็ใหม่สิมันเป็นยางใหม่ <laughs> เออนะคะ พี่ไม่แปลกลูกค้าไม่แปลกอะเออนะคะ น้องนี่ละแปลกนะคะ ขอบสิบห้าของพี่ของพี่วันใหม่พี่วันใหม่ใช้สิบห้าเบอร์อะไรรถเก๋งหรือรถกระบะนะคะพิมพ์เบอร์ยางแจ้งน้องนิดนึงเนาะนะคะเดี๋ยวน้องจะแจ้งราคานะลูกค้าค่ะสิบห้าเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะเอ่ยหรือพี่ๆท่านใดที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยจะได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนาะยังไม่เปลี่ยนวันนี้ไม่เป็นไรลูกค้าค่ะอย่างน้อยเราได้ทราบราคาเนาะได้แบบทำความรู้จักกันไว้ก่อนนะคะ ที่ร้านมีสองสาขานะคะสาขาสองอยู่ที่จังหวัด ชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะพี่ๆนะคะตูต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะลูกค้า นี่เลย สิบแปดนะคะมีแต่สิบแปดน่าจะกี่เซนเนาะวันนี้ ถึงร้อยหรือเปล่า อันนี้น้องไม่แน่ใจพี่นะคะ อ่ามานะลูกค้า กระบะสเปคเดิมๆ พี พี วี หรือจะเป็น เอส ยู วี ถ้าเกิดว่าใช้เบอร์สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปดนะคะ อ่ะอยากจะหายางนะคะคุณภาพดีๆอย่าง Bridgestone เนาะก็เป็นแบรนด์ชั้นนำอย่างที่เราคุ้นหูกันดีนะคะในราคาที่ จับต้องได้ลูกค้าสี่เส้น สองหมื่นสองพัน เนาะลูกค้าตกเส้นละประมาณเท่าไหร่พี่หารสี่หารสี่ห้าพันห้าค่ะราคานี้รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยถ้าเกิดว่าเป็น ราคา soft กว่านี้มีไหมมีลูกค้าเดี๋ยวโยโกฮาม่ากำลังจะตามมานะคะโยโกฮาม่าไม่รู้ว่าจะมาวันนี้หรือเปล่าลูกค้า ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้โยโกฮาม่าสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะพี่นะคะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เอ ที เอ ที สองห้า ลูกค้า Dunlop Gantech เอ ที สองห้า ก็จะเป็นยางสเปคเดียวกับที่ติดมากับล็อกโคนะลูกค้า ตัวนั้นสี่เจนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าฟังหนูเสียงหนูชัดไหมพี่พี่นะคะหนึ่งเก้าห้าห้าสิบห้าน้องมี Dunlop พี่วันใหม่นะคะหนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้ามี Dunlop ค่ะสี่เส้นอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทลูกค้าขานะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นยางใหม่ของ Dunlop ค่ะ เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อยพัทหรือสามร้อยนี่แหละพี่ๆนะคะเปลี่ยนเทิร์นแม็กเดิมราคาเท่าไหร่คุณพี่สสลาวุธนะคะคุณพี่สลาวุธใช้เป็นรุ่นไหนน้องแนะนำให้นะคะใช้เป็นประเภทไหนเออเอานี้ดีกว่าเนาะ นะคะ มีงบราคาไว้ในใจเท่าไหร่นะคะก็ สามารถพูดคุยได้นะพี่นะนะคะ นี่ ขอบสิบแปดจ้ะ Made in Thailand นะลูกค้าอ่าตอนนี้มันเป็น Made in Thailand ทั้งหมดพี่ๆนะคะถ้าถ้าเป็นยางใหม่เมื่อก่อนยังมีเป็นอะไรเป็นมาเลเซียเหรอลูกค้านะคะ เป็นมาเลเซียเป็นอินโดแบบนี้เหรอพี่ๆนะคะ อีซูอีซูลูกค้าเอาไปเอาเป็นเท่าไหร่คะขอบตัวเตี้ยหรือตัวสูงเออนะมันมียางนะคะยางนะมันมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูง ทีนี้ของพี่มันเป็นตัวเตี้ยตัวสูงแล้วน้องแนะนำให้นะคะ ขอบเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันมาเนาะมีหลาย choice ให้เลือกเลยนะลูกค้าเปลี่ยนแต่ยางก็ได้นะคะเปลี่ยนเฉพาะยางมียางป้ายแดงยางใหม่นะคะเพิ่มทางเลือกให้กับพี่ๆเนาะตัวสูงเอาขอบสิบเจ็ดพอไหมลูกค้าสิบเจ็ดพอไหมรถพี่ปีไหนแล้วนะคะทีนี้เราต้องมา เหมือนหมอลูกค้า หมอนะคะต้องมาถามสอบถามข้อมูลเบื้องต้นลูกค้าก่อนนะคะว่าลูกค้ารถปีไหนนะคะอ่า รถปีไหนรถกี่ปีแล้วปกติใช้สิบหกหรือสิบเจ็ดนะคะแจ้งข้อมูลน้องเบื้องต้นนิดนึงเนาะนะคะต้องซักประวัติคนไข้ก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าบางทีแบบอยากใส่ขอบยี่สิบอะไรแบบนี้มันถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่เหมาะกับการใช้งานหรือมันไม่เหมาะสมเนาะน้องก็ไม่อยากแนะนำลูกค้านะคะหนึ่งก็คือว่ามันจะ เกินความจำเป็นที่เราใช้งานล้อเดิมเนี่ยลูกค้ามันก็หลักๆแล้วคือเน้นใช้งานเป็นหลักเนาะ ไม่ครับ พี่ชอบแบบเท่ๆนี่ ได้เลยลูกค้านะคะก็ก็ว่ากันไปนะแจ้งความประสงค์ได้เลยบางทีเนี่ยเราไปใส่ขอบสิบเจ็ดก็พอลูกค้าเน้นใช้งานประหยัดตังค์ไปคิดแทนลูกค้าทีนี้พี่ๆไปคิดแทนลูกค้าเนาะลูกค้าไม่ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะคะเล็งไว้เลยคือขอบยี่สิบ อ่ะทีนี้นั่นแหละลูกค้าก็เลยต้องสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ สองหกห้าสิบสิบแปดเท่าไหร่มาใหม่นะลูกค้าเนี่ยลูกค้ากำลังลงอยู่นะคะน้องกำลังลงอยู่สิบหกลูกค้าตอนนี้นะคะก็คือถ้าแนะนำเลยถ้าเน้นใช้งานนะพี่นะเอาขอบสิบเจ็ดก็พอแม็กพร้อมยางเนาะถ้าเกิดลูกค้าเอาราคา soft ก่อน soft ก่อนก็คือล้อ MU-X ค่ะแม็กมาลายเดียวกันเลยลูกค้านะคะลูกค้ามาเอ้าทำไมแม็กมาลายเดียวกันลายเดียวกันลูกค้าทั้ง MU-X แล้วก็ Highlander เลยเมื่อก่อน Highlander เขาจะมีขอบแดงนะตรงโลโก้ลูกค้าอืมหนูไม่แน่ใจว่าเขาขี้เกียจทำหรือเปล่าตอนนี้เขาไม่ทำขอบแดงมาให้เลยอ่ะอืมลูกค้าถามว่าเอ้ากระบะอีซู Highlander โลโก้ขอบไม่แดงเหรอถ้าเป็น Highlander น่ะไม่ลูกค้าตอนนี้ทำเหมือนกันเลยนะคะต่างกันที่ยางนะถ้าเป็น Highlander จะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยรวม turn ลูกค้านะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นล้อมิว MU-X ยางจะติดมาเป็น Dunlop นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทล้อ MU-X จะเป็นยางปียี่สิบสี่ลูกค้านะคะตัวนี้อืมหรือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางนี่เลยสองสี่ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ตอนนี้พี่วิ่งในเมืองหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดออกสวนออกไร่บ่อยไหมหรือว่าใช้ทางเรียบทางดำของเราปกติเลยนะคะหนูมีทั้งยาง high terrain และเอ all terrain อืมอันนี้จะเป็น เอ ที นะคะ เอ ที ห้า Grantech เอ ที ห้า เป็นรุ่นดอก เอ ที ยอดนิยมลูกค้าใช้ดี ต้านทานการสึกหรอได้สูงแล้วก็เสียงไม่ดังเสียงไม่รบกวนเนาะตอนนี้ก็ดีลูกค้านะคะราคาย่อมเยาด้วย หมื่นสองพัน ลูกค้ายางสี่เส้นเลยนะปีสองพันยี่สิบสี่เป็นยางใหม่ล็อตใหม่เลยสัปดาห์ยี่สิบหก สองสี่นะลูกค้าแล้วก็จะมีสองสี่ห้าที่เป็น high terrain เป็น Dueler เอช ที น่ะอันนั้นยิ่งหนักเลยลูกค้าหนักอะไรครับน้อง ใช้ทนทนมากลูกค้าเพราะว่ามันเป็นเอ่อรุ่นดูเลอร์ เอช ที แปดสี่ศูนย์เออแปดสี่ศูนย์ลูกค้าขอโทษนะถ้าเกิดหนูพูดผิดเนาะอันนั้นน่ะลูกค้าใช้มาดอกยางห้าปีดอกยังตรงเพะเลยนะคะดอกยางนี่คือไม่ล้มเลยลูกค้าจริงๆเพราะว่าดอกยางเดี๋ยวหนูพาไปดูดีกว่าเนาะเอาเอาขอบสิบแปดให้พี่เขาก่อน หมื่นสี่ห้าร้อยใช่ใช่ลูกค้าหนูพูดหนูพูดเร็วเหรอพี่ หนูพูดเร็วเนาะอืม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทค่ะบางทีมันติดพูดเร็วลูกค้านะขออภัยค่ะเดี๋ยวจะลด speed นิดนึง มีปุ่มกดไหมพี่ในหน้าจอมีปุ่มกดแบบว่า เอ่อเพิ่มความเร็วลดความเร็วไหม <laughs> ไม่มี <laughs> นะคะ หมื่นสี่ห้าร้อยคุ้มมากลูกค้าราคาจับต้องได้นะคะลูกค้าได้อะไรบ้างมีน็อตแท้ศูนย์ลูกค้ามีลิงนะให้ทั้งสี่ล้อเลยเนาะ หน้าหลังคือสลับได้เลยถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะ หมื่นโลแรกมาสลับร้านฟรีนะคะหมื่นโลแรกสลับฟรีเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะสลับล้อหน้าล้อหลังคือสลับได้เลยเพราะมีลิงให้ทั้งสี่ล้อลูกค้ามีฝาครอบดุมที่อัดขึ้นรูปใหม่เป็นฝาแท้ศูนย์น็อตแท้ศูนย์พี่ได้ครบจบในราคานี้เลยรวมเทิร์นเก่านะลูกค้าขานะคะตัวนี้เนาะ ราคาดีนะพี่ๆได้ทั้งแม็กและยางเลยไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ขายดีอ่ะเป็นอีกรุ่นที่ขายดีนะเป็นอีกรุ่นที่ขายดีเพราะว่ากำลังดีลูกค้าถ้าเกิดว่าใส่สิบแปดราคามันโดดนะอ่ะพี่เขายางขอบสิบแปดยังอยู่หรือเปล่าลูกค้านะคะคุณพี่ คุณพี่เมธพลนะ คุณพี่นรินทร์สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหก Bridgestone ไม่มียางป้ายแดงมันหมื่นสองหมื่นสองห้าร้อยแล้วลูกค้าลูกค้าเอายางใหม่ไหมพี่ คุณพี่ ยางใหม่มันหมื่นสองห้าร้อยเนี่ยลูกค้า นะ อืม อ่ะสองหกห้าหกสิบ อา สิบแปดลูกค้าค่ะ ชอบลายนี้มามาได้เลยนะลูกค้าวันนี้ร้านหนูเปิดนะ มาได้เลยจ้ะสองหกห้าสิบสิบแปดลูกค้านี่ลงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่ยางใหม่มาใหม่ๆเลยพี่ มาประเดิมให้หนูหน่อยสิลูกค้าสี่เส้นสองหมื่นสองลูกค้า กระบะหรือจะเป็น พี พี วี เอส ยู วี หรือจะเป็นล้อแต่งล้อซิ่งเนาะ สวยเนาะลูกค้านะคะเดี๋ยวน้องเขาก็จะไปตั้งเป็นแถวไว้ให้ลูกค้า ได้ได้ หยิบจับง่ายๆนะคะเวลาใช้งานเนาะแล้วก็ยางนะคะก็จะถูกเก็บในที่ที่เหมาะสมลูกค้านะคะก็คืออ่าอากาศถ่ายเทได้ได้ดีเนาะแล้วก็ไม่โดนแดดไม่โดนฝนอะไรแบบนี้นะคะนะพี่ๆสี่เส้นสองหมื่นสองมานะลูกค้าต่างจังหวัดเป็นไงต่างจังหวัดเอาส่งฟรีไหมส่งฟรีไปเลยไหมลูกค้าสองหมื่นสองส่งฟรีเนาะอ่ะจัดไปนะคะทักมาเลยถ้าเกิดว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เอาได้เหรอพี่ ได้เหรอน้องหนูยังไม่ถามหนูยังไม่ถามเมียเลย <laughs> เออนะคะเอาเถอะลูกค้าเดี๋ยวหนูไปขอเขาให้นะสองหมื่นสองรวมส่งส่งฟรีต่างจังหวัดมาเลยแถมจุ๊บลมให้ด้วยนะลูกค้า ถ้าเกิดว่าพี่เช็คก่อน เอางี้ให้ลูกค้าไปสืบเออไม่ต้องสืบลูกค้าก็คือว่าถ้ามันประหยัดนะคะมันคุ้มพี่ค่อยสั่งเนาะนะเพราะว่าพี่จะได้ไปเสียค่าใส่ถ่วงอีกส่งฟรีก็จริงแต่ลูกค้าต้องไปใส่ใส่ถ่วงอีกนะคะถ้าเกิดว่ามันประหยัดมันอะไรค่อยว่ากันถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ไกลมาไกลคือมันเดินทางมาไม่สะดวกหรือ เติมน้ำมูกน้ำมันมาอีกเนาะถ้าเกิดว่ามา ถูกใจอยากที่มาที่ร้านเลยก็ได้ลูกค้านะคะ สองหมื่นสองส่งฟรีจ้ะ มามาเลยมาเลยน้องพร้อมแพ็คมากวันนี้ พี่นลิน พี่นลินเอาอ่าสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกเอายางใหม่ไปเลยวันนี้หนูมีส่งอยู่นะต่างจังหวัดอะส่งไปบุรีรัมย์นะคะ ยางสองสองห้าสี่สี่สี่ห้าสิบเจ็ดพี่ใช้รถอะไรหนูหนูไม่คุ้นคุ้นเบอร์เลยเบนซ์ไหม บี เอ็ม ไหมนะคะหรือจะเป็นล้อแต่งเบอร์นี้หนูไม่มีเลยอะลูกค้า ถ้าเป็นยางใหม่ที่ลงตอนนี้นะคะมันจะมีแต่เออ มันจะมีแต่ยางติดรถสเปคเดิมๆลูกค้าเป็นล้อแต่งไหม นะคะ ก็จะเป็นสเปคเดิมๆก็คือตลาดรถบ้านเราใช้งานทั่วไปนะคะ อีซู Ford Ranger นะมิตซูบิชินะโตโยต้าอะไรแบบนี้อีซูอะไรก็บาดไปเป็นสเปคเดิมๆถ้าเป็นรถแบบสปอร์ตหรืออะไรอย่างนี้ จี เอ็ม ก็ยังไม่มีลูกค้าล้อป้ายแดง จี เอ็ม ยังไม่มีนะคะมีลูกแสดงว่าลูกค้าเริ่มใช้รถเยอะใช่ไหมพี่ๆแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบประเภทรถที่เป็นสันดาปเนาะก็คือรถพวกเอ่ออะไรอะ รถไฟฟ้าทำไมคิดนานจังเลยก็คิดไม่ออกอะพี่นะคะ <laughs> มันคิดไม่ออกเออตระกูลพวกรถรถสันดาปก็จะเป็นรถรถรถไฟฟ้าเนาะก็ต้องรอดูต่อไปลูกค้าเนาะมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเลยพี่เหนื่อยแล้วนะ อืม เหนื่อยแล้วนะตามไม่ทันนะตอนนี้มันก็เหนื่อยทุกอาชีพเนาะพี่เนาะว่าไหมพี่เหนื่อยไหมอะ ลูกค้าเหนื่อยไหมพี่พี่ที่ชมอยู่นะเหนื่อยไหมมีท้อบ้างไหมเกี่ยวกับงานนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้นะเป็นกำลังใจให้นะลูกค้าพี่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะนะคะแวะเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยยังไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรพี่นะคะ หนูยินดีแจ้งราคา fighting นะพี่ๆนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเหนื่อยเนาะเรารู้สึกแบบว่าโมโหหงุดหงิดให้เราไปหาอะไรกินก่อนมันจะรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะลูกค้าตอนนี้เป็นอย่างนั้นอยู่ไหม ถ้างั้นหนูวางไว้ก่อน ต้องไปหาอะไรกินก่อน <laughs> นี่คุณพี่ดารินสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนี่เอายางใหม่ไปเลยหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะแล้วก็มีสองหนึ่งห้าหกห้าสิบหกนะยางใหม่เหมือนกันจัดโปรราคาโปรนะพี่นะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเป็นโปรโมชั่นรวมเทิร์นยางเก่าลูกค้ายางใหม่ปิ๊งปิ๊งเลยลูกค้าเนาะถ้ายางป้ายแดงก็อยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นสองห้าร้อยหมื่นสามแล้วแต่รอบลูกค้าลูกค้าเอาอะไรดี เอายางป้ายแดงก็ได้หนูแกะให้มามาเลยพี่พี่ เออ ไปดูฟอร์ดไหมไปดูฟอร์ดซิยังอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมหรือเปล่า แทนแทนอุ้ย ตกใจ เป็นรุ่นเดียวที่ไม่ได้เข้าร่วมโปรนะพี่นะนะคะ สองหมื่นห้า ตัวนี้ Wildtrak โอ้ Wildtrak ที่ไหนแล้ว ตัวนี้ Stormtrak อืม Stormtrak นะคะ สวยเนาะพี่พี่ ยางสเปคเดียวกันเลยลูกค้าค่ะสองห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะคะกับขอบยี่สิบทุกรุ่นเลยจะเป็นแต่ว่าไม่ได้จัดโปรไม่ได้จัดโปรไม่ได้เข้าร่วมรายการถ้าเกิดว่าพี่เอาตัวนี้จ่ายเพียง สองหมื่นห้าพัน รวมเทิร์นนะคะแล้วก็นี่เลยที่มันเข้าร่วมโปรเนาะโปรที่ว่านี้คือนำล้อเก่ามาแลกซื้อนะคะในล้อใหม่ขนาดเดียวกันนะพี่นะนะสิบเจ็ดมาสิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเนาะเลือกเอาเลยจะเอาชอบรายไหนขอเป็นขนาดเดียวกันจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นลูกค้านะคะได้ครับไว้เข้าไปอยู่ใกล้โอ้โอเคอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆพี่อยู่ลงกระสาบเหรอ ใกล้กันเลยนะคะแวะมานะพี่นะนะคะพี่ก็เป็นลูกค้าเก่าเนาะจริงๆซื้อยางก็สอบถาม เข้ามาได้เลยนะคะเออ นี่ลูกค้ายังมีเหมือนเดิมลูกค้ามาได้เลยนะคะ นี่ ฝั่งนี้เป็นยี่สิบเนาะตัวสปอร์ตมีหลายชุดนะพี่พี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบลูกค้าถ้าเป็นสปอร์ตนะ ตอนนี้นะคะ สปอร์ตสปอร์ตใช่ครับลูกค้าโคตรเก่า <laughs> พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิมันจะดูเหมือนเรามีอายุนะลูกค้า <laughs> เก่าจริงๆลูกค้า เนาะขอบคุณนะพี่ ตามกันมาเนาะอืม ขอบคุณนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยเอ้า รออะไรพี่รอจัดยางเหรอ โอเค เรามา ขวางทางจราจรจราจร จราจรเขาอ่านี่เลยพี่นะคะเอาล่ะอัปเดตเนาะหนึ่งแปดห้าห้าสิบหกนะ Dayton by Bridgestone ลูกค้าขา ดี ที สามศูนย์ สี่เส้นสี่เส้นเบอร์นี้เนาะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ลูกค้ายางใหม่นะน้องเอามาให้แล้วลูกค้าขานะ อืมน้องเอามาช้าไปครับพอดีเมื่อวานพี่ไปเปลี่ยนมาแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรลูกค้านะไม่เป็นไรค่ะพี่เนาะไม่เป็นไรนะคะหนึ่งแปดห้าห้าห้าสิบหกนะคะไว้รอบหน้ารอบหน้าขอแก้ตัวนะพี่นะรอบหน้าขอโอกาส ให้ได้บริการนะพี่นะบริการเออนะคะสี่เส้นแปดพันห้าลูกค้าเป็นยางใหม่ราคาป้ายสองพันห้าห้าศูนย์ เพราะมันก็ไม่ต่างจากราคาป้ายเนาะพี่สองพันห้าก็หมื่นอยู่นะหมื่นหนึ่งพันเนาะหมื่นหมื่นสองร้อยหรอเนาะนะคะสี่เส้นแปดพันห้า แล้วก็นี่คัมรี่เนาะถามหาเยอะมากเลยคัมรี่ก็ดีเอาติดก็ได้ นะคะตัวนี้เนาะพี่เนาะสองหนึ่งห้าหกสิบ อาร์ สิบหกสี่เส้น Dayton by Bridgestone นะคะสี่เส้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ลูกค้า เก้าพันห้าร้อย สี่เส้นเลยเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ถ่วงให้ด้วยสี่ล้อเลยค่ะนะคะ นะปียางใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่ได้ล็อตใหม่ด้วย แล้วก็หนึ่งแปดห้านี่จะเป็นสเปคอะไรเอ่ย City เนาะ City ตัวท็อปแจ็คตัวท็อปนะคะเบอร์นี้นะลูกค้าหนึ่งแปดห้าห้าสิบหกเอามาให้แล้ว แวะมาได้เลยนะคะพร้อมให้บริการมากๆเลยนะอ่ะเราจะมาปิดจบกันด้วยที่ยางขอบสิบแปดลูกค้าค่ะนะมานะไม่มาก็ส่งฟรีนะอืมไม่มาส่งฟรีนะ เอาสิไม่มาส่งฟรีนะสองหมื่นสองค่ะส่งฟรีเนาะสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะยางปีสองพันยี่สิบสามโอ้สองพันยี่สิบสี่ลูกค้านะคะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นอย่างนี้ พูดนานไม่ได้ลูกค้าเนาะขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะใครเป็นลูกค้าใหม่หนูฝากกดติดตามเพจหน่อยสิเนาะวันหลังเราจะได้มาเจอกันอีกนะคะไม่พี่ไม่อยากเจอแล้วพอดีแบบว่ามันเลื่อนผ่านนะเออมันมันเลื่อนผ่านเฉยๆไม่เป็นไรลูกค้านะคะผ่านแล้วแวะมาก่อนพี่แวะมาก่อนลูกค้าเนาะอย่างน้อยก็ได้รู้ราคายางนะคะได้พูดคุยกันไม่เป็นไรพี่ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะสนใจตัวไหนเพิ่มเติมพี่สามารถทักแชทหาแอดได้เลยหรือหาไม่เจอมาไม่ถูกคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์อย่างเดียวเลยพี่มีช่องทางการติดต่อนะคะขอบพระคุณค่ะ